กาพย์เห่ชมกระบวนเรือ แต่งโดยเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรในหนังสือวรรณคดีวิจักษ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 พระเสด็จชะโดยแดนชนชะ ทรงเรือตน งามเฉิดฉาย ห้าให้ กิ่งแก้วแพร้วพันนารายณ์พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาชะแน่นเป็นขนาดชะ ล้วนรูปสัตว์ แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่น ครั่นคลื่นฟอง เฮ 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 เฮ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  เฮ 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 เรือครุฑชะยุดนาคหิวชะลิ้วลอยมา พาพันพยอง ห้าให้ พลพายกลายพายทอง ร้องโหเฮ โอเฮ มา สรมุกชะมุกสีด้านชะ เพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร เฮ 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 สมัทชัยชะไกรกาบแก้วชะ แสงแวววับ จับสาคร ห้าให้ เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุวรรณหงส์ชะ ทรงผู้ห้อยชะ งามชดช้อยลอยหลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เฮ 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 เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม ห้าให้ เสียงเศร้า เร้าระดม ห่มไทยเยิน เดินคู่กัน เฮ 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 คชสีห์ชะตีผาดเพ่นชะ ดูดังเป็น เห็นขบขัน ห้าให้ ราชสีห์ที่ยืนยัน คันสองคู่ ดูยิ่งยง เรือม้าหน้ามุ่งน้ำแล่นเฉื่อยช่ำลำระหง เพียงม้าอาชาทรง องค์พระพรายพายพันพยองห้า ให้ กาพย์เห่ชมกระบวนเรือ แต่งโดยเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรในหนังสือวรรณคดีวิจักษ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 พระเสด็จชะโดยแดนชนชะทรงเรือตน งามเฉิดฉาย ห้าให้ กิ่งแก้วแพรวพรรณนารายณ์พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาชะแน่นเป็นขนาดชะล้วนรูปสัตว์ แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่น ครั่นคลื่นฟอง เฮ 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 เรือครุฑชะยุทธนาคหิวชะลิ้วลอยมา พาพันพยอง ห้าให้ พลพายกลายพายทองร้องโหเฮ โอเฮ มา สรมุกชะมุกสีด้านชะเพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนาหลังคาแดงแย่งมังกร เฮ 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 เฮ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  เฮ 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 สมัทชัยชะไกรกาบแก้วชะ แสงแวววับ จับสาคร ห้า ให้ เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุวรรณหงส์ชะทรงผู้ห้อยชะ งามชดช้อยลอยหลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมิน ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เฮ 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 เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม ห้าให้ เสียงเศร้า เร้าระดม ห่มไทยเยิน เดินคู่กัน เฮ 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 บทละครเรื่องสังข์ทองในหนังสือวรรณคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใคร่ออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้าเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วร่ำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณล้ำลบภพไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เข้าอยู่ชาวชาน คุ้ยเขี่ยเรี่ยรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะร่ำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ฉวยจับไม้ได้ไล่ตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พลันผินลอยลับขยับหนี เหลียวดูผู้คนชนนี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สาละวนเล่นพางไม่ห่างดู